ต้าเจียฮาวสวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สอง ที่น่ารักของครูค่ะกลับพบกันในรายวิชาภาษาจีนเช่นเคยนะคะ สำหรับในวันนี้เหล่าชื่อก็ มีเนื้อหาในส่วนที่ต่อจากเดิมอ่ะก่อนอื่นเลยให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ เป็นแบบเรียนชั้นป .สอง ใช่ไหมคะอ่ะแบบเรียนเล่มแบบเรียนนะคะ ไม่ใช่เล่มแบบฝึกหัดนะ อ่ะต่อมาเรามาเปิดดูในหนังสือหน้าที่แปดนะคะ เราชื่อเคยสอนไว้แล้วว่า ในหน้าที่แปดนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสียงสระใช่ไหมคะ ในวันนี้เราชื่อก็จะมาทบทวนให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทบทวนแค่รอบเดียวพอนะคะ รอบเดียวพออ่ะ นักเรียนดู เสียงสระในรูปภาพนี้นะคะ เสียงสระในรูปภาพนี้ คำนี้อ่านว่าอ้ายใช่ไหมคะ ที่เราชื่อบอก อันนี้เป็นสระอายใช่ไหมคะ สระอาย ตัวนี้อ่านว่าอ้ายที่แปลว่ารักนะคะอ่าตัวอ้ายแปลว่ารัก ตรงนี้ก็จะเป็นการอ่านออกเสียงสระอายทั้งหมดเลยแล้วชื่อขออ่านให้ฟังรอบเดียวนะคะ ปายพายไม้ ตายทายนาย ลายกายคาย แล้วก็หายใช่ไหมคะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่บอกว่าเราชื่ออ่านออกเสียงเร็วเกินไป หรือว่าอ่านไม่ทันนะคะ สามารถกด stop แล้วก็ย้อนกลับมาฟังได้ทีละคำเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นการทบทวนเนื้อหาเฉยๆนะคะ ทบทวนว่าครั้งที่แล้วเราได้เรียนอะไรไปนะ ต่อมา ตัวที่สองตัวนี้ใช่ไหมคะสระ เอยสระเอยนะคะสระเอยเพราะฉะนั้นตัวจีนตัวนี้นะคะ ก็อ่านว่าเมยที่แปลว่าน้องสาวนั่นเองเมยนะคะ และในส่วนของสระเอยนะคะ ในฝั่งขวามือนี้นะคะ ตัวแรกอ่านว่าเปย เพย เมย เฟย เตย เนย เลย เกย เคย แล้วก็เฮย อ่า โอเค ต่อมาตัวนี้สระอุย อ่า สระอุย และคำศัพท์ตัวนี้ก็อ่านว่า ถุย ที่แปลว่าขานั่นเองนะคะ อ่า เรามาฝึกอ่านออกเสียงด้านขวามือ ตุย ทุย กุย คุย และคุย อ่ะ ตุย ทุย กุย คุย และหุยนะคะ อ่ะ ต่อมา จะเป็นในส่วนของคำศัพท์จะมีด้วยกันสี่คำนะคะคำที่หนึ่งก็คือให้นักเรียนเดาคำศัพท์จากรูปภาพ ด้านนี้จะเป็น อ่าแผนที่นะคะ ประเทศไทยใช่ไหม เหมือนประเทศไทยไหมเหมือนนะคะ อันนี้ก็จะอ่านว่าไทกัว ไทกัวที่แปลว่าประเทศไทยนะคะ ต่อมา ลองเดาสิว่าคำนี้ แปลว่าอะไร จะเป็นรูปนกใช่ไหมคะ รูปนก อ่าอ่านว่าเฟย แปลว่าบินใช่ไหม ต่อมา รูปแก้วน้ำนะคะ รูปแก้วน้ำมีน้ำอยู่ด้านใน พูดว่าสุย แปลว่าน้ำนะคะสุย ต่อมามีคนกำลังเดินมาตามถนนใช่ไหมคะ อ่านว่าหลาย แปลว่ามานั่นเองอ่ะอันนี้คือเนื้อหาในส่วนส่วนเดิมนะคะ ส่วนที่แล้ว แล้วอันนี้เราชื่อบอกว่าให้นักเรียนกลับไปฝึกอ่านใช่ไหมคะ อ่านหลายคนเราชื่อเชื่อว่าน่าจะอ่านกันทุกคนนะคะอ่าเรามาทบทวนพร้อมกัน ป้าปะหุยหลายเหลอะ มามาหุยหลายเลอะ วออ้ายป้าปะ วออ้ายมามาอ่าคำอ่านปรากฏหน้าจอแล้ว ป้าปะหุยหลายเลอะมามาหุยหลายเลอะ วออ้ายป้าปะวออ้ายมามา แปลว่าอะไรมาดูความหมาย คุณพ่อกลับมาแล้ว คุณแม่กลับมาแล้ว ฉันรักคุณพ่อ ฉันรักคุณแม่อ่า อันนี้ให้โอกาสอีกครั้ง ใครที่ยังไม่ได้เขียนคำอ่านและความหมายลงไปในหน้าที่เก้าให้นักเรียนเขียนด้วยนะคะ ถ้าเปิดเทอมแล้วเราชื่อตรวจหนังสือปรากฏว่า ไม่มีนักเรียนคนไหนเขียนเลยนะคะ เราชื่อจะหักคะแนนนะคะ ต่อมา วันนี้เราก็จะเรียนกันในหน้าที่สิบนะคะ หน้าที่สิบให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่สิบนะคะ ก็จะปรากฏรูป เป็นรูปลิงใช่ไหมคะ มันทำไมมันเกาะยาวต่อกันไปถึงบนต้นไม้เลยนะคะอ่ะ ลิงแต่ละตัวมันก็จะชูคำศัพท์ที่เป็นตัวเลขนะคะ เป็นตัวเลขนะคะ คนละอันใช่ไหมคะ อ่ะเริ่มจากตัวนี้อ่านว่าหลิง แปลว่าอะไรเอ่ยเห็นลูกกลมๆไหมก็แปลว่าศูนย์นะคะ หลิงคือศูนย์ ต่อมาลิงตัวแรกมันก็ถือคำศัพท์ เลขหนึ่งนั่นเองใช่ไหมคะ นักเรียนเราชื่อเคยสอนไปแล้วนะคะ ในใบงานที่เป็นออนไลน์ใช่ไหมคะ เราชื่อเคยอัดคลิปไปแล้วว่าเลขหนึ่งถึงสิบมันอ่านออกเสียงอย่างไรใช่ไหมคะ ค่ะอ่าเลขที่หนึ่งเออเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งอ่านว่า อี นะคะเลขสองอ่านว่าเออเลขสามอ่านว่าซาน เลขสี่อ่านว่าซื่อเลขห้าอ่านว่าอูเลขหกอ่านว่าลิ่วเลขเจ็ดอ่านว่าชีเลขปาเลขปาเลขแปดอ่านว่าปานะคะแล้วก็เลขเก้าอ่านว่าจิวและเลขสิบอ่านว่าฉือเพราะฉะนั้นในรูปภาพนี้มีลิงทั้งหมดกี่ตัวคะ มีลิงทั้งหมดฉือตัวก็คือมีสิบตัวใช่ไหมคะอีเออสานซื่ออู่ลิ่วชีปาจิวฉือนะคะมีลิงทั้งหมดสิบตัวนะคะอ่ะ ในส่วนต่อมาเราชื่อจะให้อ่านทีละครั้งทีละคำนะคะคำหนึ่งให้อ่านสองครั้งนะคะหนึ่งสองสาม อี อีอ่ะแปลว่าหนึ่งนะคะต่อมา เออ เออแปลว่าสอง ซาน ซานแปลว่าสาม ซื่อ ซื่อแปลว่าสี่ อู อูแปลว่าห้า อ่ะตกคำว่าลิ้วไปคำหนึ่งนะคะอูแล้วต่อไปลิ้ว ลิ้วก็คือเลขหกอ่าเลขหกไปต่อมา ชี ชีก็คือเลข เจ็ดนะคะเลขเจ็ดต่อมา อ่าไม่ได้ตกนะคะเราชื่อทำสลับกันต้องขออภัยนะคะเลขหกมาอยู่นี่ก่อนนะคะเลขหกอ่าเอาใหม่เนาะเริ่มเริ่มใหม่ที่เลขห้านะคะเลขห้าคืออูใช่ไหมคะต่อไปเลขหกคือลิ้วอ่าลิ้วต่อมาเลขเจ็ดคือชี เลขแปดคือปา นะคะปาต่อมาเลขเก้าคือจิว และเลขสิบคือฉือนะคะฉืออ่าโอเคอันนี้เป็นเนื้อหาในหน้าที่สิบส่วนแรกนะคะต่อมาส่วนต่อมานะคะนักเรียนก็จะพบกับตารางคำศัพท์ใหม่ซึ่งคำศัพท์นี้นะคะก็จะอยู่ในเนื้อหาบทเรียนที่หนึ่งของเรานั่นเอง คำแรกนะคะคำแรกอ่ะนักเรียนดูมันจะมีตัวย่อตัวเต็มพินอินและคำแปลใช่ไหมคะ ให้นักเรียนดูตัวจีนเฉพาะตัวย่อนะคะ ตัวเต็มไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าเราไม่ได้เรียนตัวเต็มเราเรียนตัวย่อนะคะอ่ะคำแรกอ่านว่าอ้ายพูดตามเราชื่อนะคะอ้ายแปลว่ารักไทกัวแปลว่าประเทศไทยซุยแปลว่าน้ำหลายแปลว่ามาเออแปลว่าสองซานแปลว่าสามลิ่วแปลว่าหกจิ๋วแปลว่าเก้านะคะอ่ะอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นคำศัพท์ของหมวดที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะอ้ายรักไทกัวประเทศไทยซุยน้ำหลายมาเออสองซานสามลิ่วหกจิ๋วเก้าอ่าอันนี้เป็นในส่วนของคำศัพท์นะคะในวันนี้เราก็จะเรียนสองส่วนคือส่วนแรกเป็นตัวเลขและส่วนที่สองเป็นคำศัพท์ถูกต้องไหมอ่าหน้าที่สิบผ่านไปนะคะหน้าที่สิบผ่านไป ต่อมา ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่สิบเอ็ดหน้านี้นะคะเราชื่อจะให้นักเรียนทำและถ่ายรูปส่งนะคะถ่ายรูปส่งนะอ่ะให้นักเรียนดูในส่วนแรกจะเป็นแบบฝึกหัดทบทวนฟังแล้ววงกลมคำตอบที่ถูกต้องในหนึ่งข้อมีสองคำนะคะเราชื่อก็จะอ่านออกเสียงแค่คำเดียวให้นักเรียนวงกลมนะคะให้นักเรียนวงกลมให้ถูกต้องนะคะอ่ะมาเริ่มคำที่หนึ่งวงกลมแค่วงเดียวนะคะนักเรียนคำที่หนึ่งเราชื่อพูดว่าป่ายป่ายอ้าวป่ายคือคำไหนป่ายคือคำไหนให้นักเรียนวงเลยป่ายต่อมาคำที่สองเราชื่อพูดว่า นายนายอ้าวนายคือคำไหนให้นักเรียนวงกลมนะคะต่อมาคำที่สามเราชื่อพูดว่าเหมยเหมยอ้าวเหมยคือคำไหนให้นักเรียนวงกลมนะคะคำที่สี่ เกย เกย เกยคือคำไหนคะ ต่อไปคำที่ห้า กุย กุย อ่ะ กุยคือคำไหน คำสุดท้าย คุย คุย อ่ะ คุยคือคำไหน เราชื่อให้เวลานับในใจสิบวินาที อ่ะสิบวินาทีแล้วเราชื่อขอเฉลย คำที่หนึ่งป่ายคือคำแรก คำที่สองนายคือคำที่ อ่ะวงตัวที่สองนะคะ ข้อที่สามเราชื่อพูดว่าเหมยคือตัวที่หนึ่ง ข้อที่สี่เราชื่อพูดว่าเกยคือตัวที่ หนึ่ง ข้อที่ห้าเราชื่อพูดว่ากุยคือตัวที่ สอง และข้อที่หกข้อสุดท้ายเราชื่อพูดว่าคุยคือตัว ที่สองอ่าให้นักเรียนวงกลมเลยนะคะวงกลมเลย หลายคนน่าจะทำถูกต้องเกือบหมดใช่ไหมคะบางคนก็กำลังเลิกลักเลิกลักเราชื่อพูดอะไรไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเราชื่อพูดอะไรไม่เป็นไรนะคะนักเรียนวงตามเราชื่อเลยนะ เนื้อหาอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องทำส่งเราชื่อในวันนี้ก็คือ อ่ะอยู่ในหน้าที่สิบเอ็ดนั่นแหละค่ะ ให้นักเรียนเขียนตามเส้นปะนะคะตามเส้นปะที่ปรากฏอยู่ในหนังสือของนักเรียนนะคะ เขียนให้สวยงามนะคะเขียนให้สวยงามมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคำนะคะมีทั้งหมดแปดคำให้นักเรียนเขียนให้สวยงามนะคะจากนั้น ให้นักเรียนถ่ายรูปแบบฝึกหัดทบทวนในหน้าที่สิบเอ็ดทั้งที่เป็นส่วนของวงกลมนะคะและในส่วนของการเขียนตามเส้นประนะคะให้นักเรียนถ่ายลงเป็นรูปเดียวเลยนะคะเป็นรูปเดียวเลยถ่ายลงมาแล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ส่งในอัลบั้มไลน์นะคะเราชื่อจะตั้งไว้ว่าให้ส่งงานภาษาจีนนะคะในอัลบั้มไลน์นะคะโอเคสำหรับในวันนี้เราชื่อก็สิ้นสุดที่เนื้อหาหน้าที่สิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาต่อในเนื้อหาส่วนถัดไปโอเคสำหรับในวันนี้ บายบายใจเจียนค่ะ